ไปดูในเรื่องของการแสดงความสามารถกันบ้างค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ คณะเพชรนครค่ะคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดรวมศิลป์แผ่นดินสยาม เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ค่ะ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดการประกวดดนตรี และการแสดงพื้นบ้านชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พุทธศักราช 2567 รวมศิลป์แผ่นดินสยามภาคใต้ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่เป็นวิสิตศิลปิน และเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย พร้อมเปิดพื้นที่แก่เด็กเยาวชนและประชาชนค่ะ ได้แสดงความสามารถยกระดับศักยภาพทางดนตรี พัฒนาเทคนิคการแสดงสร้างมูลค่ากับศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ นายชยาจันงามหนึ่งในผู้แสดงจากคณะกัญญาโรมจังหวัดสงขลาเปิดเผยถึงความปลื้มปิติค่ะ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมของภาคใต้ โดยนำเสนอในชุดพลังศรัทธากริดรวงข้าว และรำโนราเทิดพระเกียรตินำเสนอพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เกี่ยวข้องกับธนาคารข้าว บอกเล่าผ่านการแสดงบนเวทีอย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะโดยผลการประกวดรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่คณะเพชรนครจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คณะโรงเรียนนาทวีวิทยาคมจังหวัดสงขลานะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะได้แก่คณะกัญญารมจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับทั้ง 3 คณะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ